โดดคาพุ่มอ่ะโดดกบหายตัว
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมโค้ชโค้ชมันลงแทนมันเอาฮาแล้วปะเนี่ยมันเสียเวลาพวกกูไหมเนี่ย
โค้ดอะไรวะสมัยไหนอะ
รออะไร
ทำไมโค้ชเอเซนติกเก่า
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
ใช่ไม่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 ใช่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โค้ชสมัยไม่ได้คุมทีมนี้มันคุม เอ็น เอ็น ที อ่ะมันคุมทีมที่มีเอ็นมอส
อ้าว
แล้วไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
คุม คุมทีมไหนแม่งกากหมดเลย
เอามามามาเข้าไป ข้างมันมั้ง
เปลี่ยนไอดีเปล่า
ร้อยเกมร้อยเกม
โป๊กหมดไม่มีโป๊กคีปนะไอสัตว์
คุมทีมไหนก็แบบหมดอะ
อ๋อพี่รวบรวบคีปเลยชิวแล้ว
เริ่มฟ้าป่ะ
อืมเอาคนด้วยไอ้เหี้ย
แต่มันเริ่มฟ้านะ
ไหวไหม
ไปเลยไปได้อยู่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
พี่ดักให้อยู่
อืม มันน่าจะไปเดทเราอะ
ดูดูดูเลสเราได้ปะ
เดี๋ยวยังไปดูให้
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวดูให้
โถมโถมไปดูอะ
อืมไปเลย
เนี่ย
มามันมามันมา
เฮ้ยเข้าทันนะ
มันมาสามมาสี่ตัว
มันสี่อะ
ผมเราวัดตี
ผมมันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แลกกันแลกกันไม่เป็นไรเฮ้ยไหวปะมันไหวปะไหว
กูเดินตัดได้เนี่ย เดินตัดได้
ตาย ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
เรามันฟิลไม่น่ารอดหรอก
สวย
สวย
เฮเลนเจ็บมาก
ได้เลสปะ
ไม่มีไม่มีฟรีข้างล่างอ่ะข้างล่างข้างล่างชวนทะเลาะได้นะไหม
เอาเดี๋ยว
โอ้โหไม่ถึงว่ะข้างมัน
กูมาดูตัวเล็กได้ปะ แล้วแท็กกลางก็สี่
ก็ก็ก็ดูพี่หน่อย
อืม
ดูอยู่ดู
ใกล้สี่เกือบสี่อะ
เวลสี่แล้วเอ้ยดูดูดูบัตดิบัตบัตจบไหนวะบนเนาะ
โอ้ถอยเร็วมาก
เฮ้ยสี่พอดีมามาหา
เดี๋ยว
หาหาดีหาหาดีหาดีหาดี
ใส่แล้วปะเนี่ย นี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่โดดกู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 
ล่างสองเลยเลย
กูไม่น่ากูไม่น่าจะต้องบินไหนเฮีย
ภูบินภูบินภูบิน
เฮ้ยเฮ้ยบินหน่อยบินหน่อยสัตว์ไอ้เหี้ย
บินบินบิน
เอ็ดแม่
อืมแก๊กทำไมอะ
โอ้ย
ไอ้ชิบหายกันหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก็บเป็น skill ไว้เล่นมังกรเนี่ยตอนแรกเก็บ skill ไว้
ไม่เดี๋ยวบัตบัตบัตมันมันดูดเลือดได้ เลือดมันเด้งบัตอะ
ดูพี่หน่อยดูพี่หน่อยโอ้โหไอ้เหี้ย
ก็นึกว่าจะตายแล้ว
รอเล่นรอดูอยู่
มันมันจะมันจะเลือดเด้ง
อืม
ยูเออยู่กลางอะ
นิดนึงอะ
ตรงนั้นสองสอง
ต้องต้องสี่ก่อนอ่ะน่าได้เล่นกว่านี้
เก้าวิเมียนติ
เปิดไหวปะเปิดก่อนไหวปะ
ไหวไหวไหว
ได้ได้มาเลยมาเลยมาเลย ไม่เป็นไร
มามาหน่อย
มาอยู่มาอยู่
มันเทรดแล้วแหละ
เทเทเท
ระวังโดนล้าน
เอ้ยเอ้ยดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยดูภูเฮ้ยภูบินได้หมดเลยนะ
เล่นได้นะ
บัตอยู่บัตบัต
ตายตาย
ตาย
บัตตี
สวย
ตัด
คลองอยู่
มาอยู่บน
ตัดตัดเร็วตัดเร็วเลยตัดเร็วเลย
ตอนหลังเลย
<coughs> บนพี่กำลังมาช่วย
ไม่ต้องเลยพี่ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคุมกลางเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เขารีบกันนะเขา
เฮ้ยเหี้ยชุดใหญ่ชุดใหญ่อยู่ตรงกู
อืม เฮ้ยยุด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 
ไม่มีอันติพี่
รีบแบบมานะหมด
เสียติละยุดติละ
บัสมันจะฟาร์มอะไรวะมันฟาร์มเยอะจัง
ใช่ใช่ใช่เริ่มเลส
เรียน
จบบู
มันสามแตกว่ะเอ้ยเดี๋ยวมันตีตัวเล็กมันมันไม่สามแตกว่ะ
เดี๋ยวคือเรื่องเกมครับ
ภูจัดภู
บัสไม่มีแตกแล้วอะ มันไปบน ดูให้อยู่
ล่างจะสองมา
ให้เล่นอยู่ล่างเว็บม่วงนะเว็บเนี้ย
อืม
แต่กันได้อยู่
โดนนะ
บัสมันฟาร์มเลสอ่ะ
ฟิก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 
กบเอ้ยมันฟิกแล้วอะ
ให้เล่นอยู่ล่าง
น่าจะ
ล่างยาว
ต้องไปล่างว่ะพี่
ฟิกเก็บมารับละทันอยู่ทันอยู่ไม่เป็นไร
มันไม่น่าจะได้หรอก
เล่นได้นะลองไป เฮ้ยบัสบัสปิดว่ะ
เฮ้ย วัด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 
มันทิ้งมันทิ้ง
ไปอยู่ด้านบน
ยื้ออยู่
อืม
ยื้อคำไม่อยู่ออกออกได้ปะพันนีพันนีให้เราอะ
เอาได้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 
โอเค
ไอ้ภูภูมีบินมั้ย
ไอ้ ไอ้เฮเลนไปกลางนะ
เจอตัวม่วงนะ
เฮ้ย คาเฟ่ไปกลาง
ล่างเคลียร์ไว้ได้
รอดักรอดักรอนะเฮ้ยมันโผล่โผล่เดี๋ยวพี่ดัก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 
กลางสามตัว
เจอเลย
อยากบินเอาเลือดให้
เออเออบินเลยน้อง
เฮ้ยลอง
เฮเลนฮิวแล้ว
เฮ้ยติแล้วมาติแล้วติแล้ว
เฮ้ยแต่แต่บนปะแต่บนปะตีตีบนเล่นเล่นปะ
เมดมันลงมาด้วยเมดมันลงมาด้วย
มันมีจับปะไม่น่ามี
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยวะ
เออ
อืมพอมันเจ็บ
เอาเท่าที่เล่นได้อะ
สวย
เฮ้ยมีโดดปะ
บัดอยู่ล่างบัดอยู่ล่าง
ที่เดียว
เฮ้ย
ล่างสี่
บัสบัสอยู่ล่าง
โอ้โหตัน
บนตัวเดียว
บัสอยู่ล่าง
เมื่อกี้
ตายปะ
ตายตายตายอุ้ยเชี่ยวฟิก
อุ้ย
บัดจะ
เปิด
เพราะ
เข้ากลางเว็บนี้
เคลียร์เคลียร์แล้วถอยปะ
บัสจะเข้ากลางเลยไหม
เดี๋ยวเอามาก่อน
ถอยแล้วถอยแล้ว
อันติห้าวิ
มันอยู่พุ่มมุดนะมันอยู่พุ่มมุดนะ
อุ้ยของเล่นมันเยอะจัดเลยอะ
ปล่อย มันเอาถึกมาด้วยไอ้เหี้ย
ไปล่างอยู่
สวยแล้วได้ป้อมดีไม่ตาย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่อยู่ว่ะ
ไปล่างไงเนี่ย
เอ้าอยู่นี่
เฮ้ย
อุ้ยมุดตรงนั้นเต็มเลย
พี่ออกได้พี่ออกได้พี่ออกได้
เอาเดบินได้เลย
ลองลองบัดลองบัดลองบัดบัด
ตารับปูอ่ะรับปูอ่ะ
รับรับพูดหน่อยรับพูดหน่อย
เดี๋ยวบัสสาม
รับอยู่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 
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกู
บัสหมดแล้วบัสหมดแล้วบัสหมดแล้ว
รับสองรับสองรับสอง
กูฟรีกูฟรี
แน่นอน
อืมสวย
หมด
โอ้ยสวยพี่ เล่นเล่นล่างเล่นล่างได้เลยใช่ไหม
เล่นเลยเล่นเลยเล่น
เรามาเล่นกลางสองอะ
เล่นล่างได้เลยเล่นล่างได้เลย
เอ้ยหมดแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ยเหลือจับอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวโดนจับให้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับได้เดี๋ยวโดนจับให้
รับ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 จับแทนผมได้ปะ
เหี้ยมาดีมาดีมีแข่งมีแข่งเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ทีม
งาม
อะไรวะทีมโน้นไอ้เหี้ย
เหี้ยมา ไม่ ไม่ตายป้อมเนี่ยเดี๋ยวตายป้อม
มันเกิดหมด
กูกดแข่งไม่ติดเลยไอ้เหี้ยเกือบไปละเกือบคิด
ล่างแค่เบิ้ลเวฟนะเผื่อกลับได้
อุ๊ย
กลางสาม
ยาวไปเกอร์ยาวไป
ดูล่างต่อได้ดูล่างต่อได้
เหี้ยบัสโดนกูจริง
โอเค
ไหวปะวะ
ได้ล่างต่อ
ถอยถอย
เหี้ยรอด
จริงละ
เดี๋ยวถอยถอยล่างยาวนะถอยเดินเดินกลับทางยาว
โอเคเนาะ
เอเลนยังอยู่กลางอยู่เลยอ่ะมันเอียงบนอ่ะ
เอ้ยมันมัน มันมันอยู่กลางมันอยู่กลางอยู่แล้ว
โอเคมันไม่กลับ เบิร์ดมังกรได้อะ
เอ้ยมีมี โอเคเปิดเลยเนาะ
ขอรถขอรถกอดทีหนึ่งได้ไหมพี่
ได้ได้ได้
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ทันทันอยู่ได้อยู่
ดูดูดูตรงฟ้าไว้ก่อนได้เผื่อบินฟ้าได้
โอเคมานี่ละ
ประมาณแค่สามนะเว้ย
อย่าอย่าเล่นสุดนะ
อืม
อืม
ไม่สุดไม่สุด
เออเออ เออ
ไม่ปล่อย
บัตรมั่ว
เอ้าไอ้เหี้ยบัสมั่วเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
มีตัดเลือดแล้วแขวเขียกลางอ่ะ
อืม
ปิดได้นะด้านบนตัวเดียวอะถ้าจะเล่นอ่ะ
ดึงละดึงละ
อ่ามันเห็นมันเห็นมันเห็น
เดี๋ยวเคลียร์ล่างเสร็จกูสลับไปเล่นบนยาวๆ
วนวนก่อนวนวน timing ก่อน เรา snowball ให้สุดอย่าอย่าพลาดอะอย่าพลาดอะ
อืมสลับนะสลับนะ
อืม
เดี๋ยวเราสลับเดี๋ยวเราสลับ
บัสจะฟาร์มแดงนะ
กูจะสลับไปเล่นบนละ
แดงเพิ่งเอาไปเองฟาร์มแดงอะไร
โอ้โหเหี้ย
เอาเหรอเห็นมันฟาร์มบัวแต่แตกขึ้นอยู่บนหัว
ตีไปแล้ว
ล่างสูง
กลับปะ
ถ้าคาเฟ่โผล่ล่างได้บนได้ปะ
แค่เวฟเวฟกลางมันสลับ
ได้ประมาณครึ่งประมาณเกือบประมาณสี่สิบวิอะ
ดูกลางเฉียงซ้ายหน่อยดิดูกลางเฉียงซ้ายอ่ะผู้มอมอนอ่ะ
เล่นเล่นกลางก่อนได้เล่นกลางก่อนได้
เดี๋ยวทำบนให้เอ้ยทำล่าง
เล่น
ได้กลางนะได้กลางนะเนี่ย
ให้
ไปกลาง
บนเคลียร์ไปยังบนยังไม่เคลียร์
ลองโอเมนฟิกล็อกลองโอเมนฟิกล็อก
อย่าตายนะอย่าตายนะ
มีแต่เลือดมีแต่เลือด
อืม
โอเมนจะล็อก
โดนเอ้ยเอ้ยมันมันล็อกว่าเอ้ย
มันมันจับ
เอ้ยรวมหมดรวมหมดรวมหมด
ดูดิดูดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลัง
รวมหมดโอ้โห
กูฟรีกูฟรีกูฟรี
ไปกำลังไปอย่าตาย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 
ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหมด
ตาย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 
<coughs>
เออเฮียอะไรเนี่ย
บนเว็บม่วงกำลังมาเดี๋ยวไปตัดเว็บไป
เฮ้ย
อุ้ย
ชิบหายละ
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
พี่ลีพี่ลี
รับอยู่รับอยู่รับอยู่ รอรับบนกูด้วยนะเดี๋ยวกูออกไม่ได้
เข้าไปขู่ได้อะ
ล่างล่างล่างก็ชนล่างกำลังกำลังมานะ
ไม่มีที่อะไรเลย
บนก็ชนมันน่าจะกันล่าง
กลับบ้านนะแม่
ตอนนี้อ่ะ
อ่าหรือกลับกลับกันกลับกัน
ไอออบเจกต์จะขึ้นเวทเวทมันอะ
ยุ้ยยุ้ยผลักกันนะยุ้ยผลักกันนะ
เวทมันอะแล้วก็เคลียร์กลางเอารอออบเจกต์
บ้าสามแตก
เฮ้ยเรา มามามาเรามาเรามาเราเลย น่าเล่นจัดอะตรงเนี้ย
เฮ้ยยำกระหม่อม
กลับมาก่อนมาก่อนมาก่อน
สามตัวเองนะตรงนั้น
สวย เอ้ยเล่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเราเล่นเราเราคนก่อนทำไว้ก่อน
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เฮ้ยได้ได้ได้ป้อมได้นะขึ้นป้อมมาขึ้น
มี มีห้าสเต็ป
อืมกลางล่างอ่ะขึ้น
บ้านนะ
พี่ไม่มีฟิกนะเว้ยค่อยๆเล่น
ได้
เอ้ยเออ
ใครตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อยตอดเฉยๆ
ผมมาได้
อืม
กูถ้าตัวบางโดนโอเมนล็อกหัวตายวะ
มามา
ภูไอ้ภูบินรอดแล้ว
<coughs>
เนี่ยเจ็บเจ็บจะตายแล้วเนี่ย
เป็น
เอ้ยเบบนจะเข้า
ดูล่างหน่อยดูล่างหน่อยล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้าสุด
แยกกันเล่นอยู่อ่ะสามสามห้าสาม
สามสองก็ได้มา
เออ
จ่อป้อม
ที่บ้านไหม
โอ้เหี้ย
บนสองบนสอง
พี่ลีนะเว้ย
กลาง
เอ้ย
พี่ลี
ได้
ออบเจกต์จะเกิด
มันถึงแล้ว
ถอย
ออบเจ
ตายได้
ถอยถอย
กต์จะเกิด
เอ้ยกลับไปเอาได้ด้วยไป
เลยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอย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 กัน
กลับไปเอาสองบัฟก็ได้
กูเอียงบนดีกว่า
เอาบ๊อบเดียวก่อนก็ได้เอาคองกัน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 
สองบัฟเสี่ยงไปปะวะเออเสี่ยงไปวะ
ตัวเดียวเอาเอา
คองก่อนแล้ว
ตีกันไหวใช่ปะ
คลองก็ได้
เราไปกักไหมไง
ห้องก่อนของเสี่ยงเลย
เฮ้ย
ไอ้ผู
ถ้าถ้ามันแทงมามันตายนะ
ไม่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 กูเกิดมันมาองค์กรกูดูอยู่
กูแค่ดูกูแค่ดู
อืมกูดักไว้ก็ได้
รอซ้อนอยู่
ไม่เอาไม่เอามันไม่เอา
อืม
จะเอาเนี่ยมันจะไฟเนี่ยที่พวกเฮียนี่ยิ่งบ้าอยู่
ไม่เอา
ฟาร์มกันวนวน timing กัน
แต่มาเจอ
ทำทำบนนะ
มีใครตามกูทันบ้าง
มาเจอกันที่บัฟมังกร
อุ้ยสัตว์
ทำบนคนหนึ่งได้ปะ
หรือปล่อยดาร์กบนทิ้งไว้เลยก็ได้แล้วมาตีมังกรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำบนเองทำบนเอง ต้องเอียงรอเชื่อมวะ
ปัดทามิ่งแดง
จะอยากอยากให้ปล่อยก่อนหน่อยอยากอยากขึ้นบ้านหน่อย
บิดบิด
ไปกรบนก่อนกรบนก่อนบน
บน
ตีดาร์กไอ้ตีมังกรลอยอยู่
มันมีฟิก
อย่าอย่าถ้าถ้ามันแทงอย่าเพิ่งเล่นสุด
เออ
ไปบนละเฮ้ย
แล้ว
ไอ้ยวัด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดียวกับบัสเอง
มันจะบวก
เดี๋ยวนะ
เล่นกันเลยเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวกับบัสเอง
เอเลนเจ็บ มังกรก็จะตายว่ะกูอยากตีมังกรมากกว่า
เออ
เอามังกรเนี่ยในออบเจกต์ก่อนเอ้ย
ที่ก้อนก่อนก็ได้
บัสบัสบัสน่า
มันจะมาล้านเนี่ย
ดึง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 
จะไปนะ
บัดกลับบ้าน
เจ็บแล้วอะตีมังกรก่อน
อีก
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันเสี่ยว
เบิร์นมังกรแล้ววิ่ง
เอ้ยมัน
มาร์คไม่มีสกิลเล่นแล้วมาร์ค
เออกูโดนจับ
รับรับมาก่อนรับมาก่อน
พี่เลือดแล้วอ่ะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ตายแล้วผมตาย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 
บัดจะโดด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นบนบนมีให้หยุดหยุดหยุด
ไม่ใส่สกิลเต็มมังกรเลย
ไปบนรอเลยบนเลยบนเลยบน
ที่ปั๊บไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มันจับยังอ่ะ
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จับแล้วจับแล้วแต่ใกล้มีแล้วมั้ง ค่อยๆเล่นนะเว้ย
โดดแล้วนะ
เฮ้ยรวบได้นะเฮ้ย
เล่นเล่นโล
ล้างล้าง
ล้าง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 
โลโลโล
ล้างล้าง
เจนเย็นกูได้แค่นี้ละ
ดีแล้วดีแล้วค่อยๆเล่น
เน็ตไม่แรง ขออนุญาตออกแบบแดงแล้วกัน
อย่าออกรถก่อเวท มีกบนี่มันลดพอบอกว่าถ้าเจอทอย
อุ้ยพอแล้ว
ถ้าออก
เหลือ
มันมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โซลิงออร่าอีกอะ
ไม่จำเป็นนะ
มันบางเป็นเปอร์เซ็นต์นะเด็กกูว่าน่าจะพออยู่
โอ้โหไอสัตว์แม่งเอ้ย
รีด่วนรีด่วน
ถ้าออกมาก็ได้นะเผื่อรวบแบบไม่ถึงไงเผื่อหนึ่งไม่ถึง
ไม่ถ้ามันคอมโบกับกบได้อะแม่งลดก่อทิ้งตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
จริง
เฮ้ย
โอ้ยยัดแม่เราซื้อ
ลอง
ตายไปน่ะ
ไหวไหวฟ้าไหว
ไหวปะ
มาดิ
เฮ้ย
โหดโหดจัด
ไอ้เหี้ยกูยังไม่แก่ไอ้สัตว์รีเฟกกูไว
จบเลยพี่
เย็ดแม่มาดิ
จบ
เย็ดแม่
เหี้ยใครบอก
เลยนะ
คู่หู
ใครบอกกูแก่
คู่หูวาโลเลือนน่ะมาดิ
<laughs>
<laughs>
เลยรอนอนปกเอ้ยไอ้ภูบินยัดบ้างเลยวะรอเวฟเข้าบินยัดบ้างเลยนะ
โกงหมดละ
ไอ้ฟูไอ้ฟูรอดูกูนะรอดูกูมีปัดกูมีปัด
เออเออได้ยัดได้ยัดได้
ยัดบ้างเลยนะ
กูมีปัด
ไอ้ภูยัดเลยภู
ว้ากูข้างเลยเฮีย
เฮ้ยไว้ล็อกว่าว
เหลือนเว้ยภูเหลือนเว้ย
เลยเว้ยเขี้ยวเฮ้ย
เหลือนเว้ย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 
ไอ้เหี้ยล็อกแค่นี้ล็อกไม่โดน
เว้ยจบเลยเว้ย เดี๋ยวพวกกูบ้าไอ้เหี้ย
พ่อยืนห้าคนยังล็อกไม่โดนเลยเหี้ย
อะไรวะ
มันเอาบัตรมาทำไมวะ
อยากเล่นมั้งไอ้เหี้ยไม่ไม่เอาแล้ว ซ้อมทำไมวะไอ้เหี้ยถ้าถ้ามาเล่นตั้งใจเล่นเสียเวลาคนอื่น
ใช่ใช่
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ ไฟ